สวัสดีค่ะ วันนี้รู้ไหมคะ มีผลิตภัณฑ์เพื่อผิวขาวนะคะ ตัวหนึ่งมาแนะนำนะคะ นั่นคือ บี บี Pink White นะคะ บี บี ตัวนี้เนี่ย มีมากกว่าเพื่อผิวขาวออร่านะคะ นั่นคือมีส่วนผสมของ jojoba oil วิตามินซีและวิตามินอ ีนะคะ และที่สำคัญเลยฟักข้าวนะคะ ขาดไม่ได้เลย ฟักข้าวเนี่ยประโยชน์ของฟักข้าวเนี่ยคือช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ มากกว่ามะเขือเทศถึง เจ็ดสิบ เท่า นั่นคือแปลว่าเพื่อผิวขาวจากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ ตัวนี้ช่วยปกปิดรอยหมองคล้ำจุดด่างดำของสาวๆ ให้ผิวขาวเรียบเนียนนะคะ ออร่าเดินไปไหนมาไหนไม่ต้องกลัวแดดค่ะ เพราะตัวนี้ปกป้องแสงแดดทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ เด็ดมากๆเลยค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ beltrio เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ดั่งใจต้องการได้ โทรเลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สี่ เจ็ด สี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ